โอ้ย มาแล้ว โอ้ยใหญ่ครับมีไซส์ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าแสนนะครับมาในช่วงเย็นของวันหยุด มาตอนสี่โมงเย็นแล้วนะครับแต่ก็ อยากจะมาลองตีจิบดูมาคนเดียวนะครับอันนี้ลองลองมาลงหมายเช็คหมายดูเหยื่อที่ใช้ครับ นะครับเป็นดูโอนะครับ ก็อย่างเช่นเคยครับเป็นพวกหมายประเภทนี้นะ ก็ตีจิบไปเรื่อยๆครับช่วงนี้อากาศร้อนๆตีจิบอย่างเดียวครับ ผิวน้ำจะไม่มีโอกาสได้กินนะครับ เราก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับอาแสนก็จะมี คลิปปลากินแล้วก็หมายเด็ดๆในพิโลกมาให้ดูนะครับ ก็สายจิบนะครับเราก็ดูด้วยกันภาพแล้วกัน นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกัน สองตัวเลยขึ้น ครับจิบครับ โดนแล้ว แต่จิบครับเออ เบรกอ่อนๆนะ โอ้ยใหญ่ครับมีไซส์ครับ มีไซส์ครับ มีไซส์ครับ โอ้ย อืมที่ตัก ที่ตักมีปัญหาฮะ อืม โอเคครับโอ้ย มาแล้วไปไป ออกกลางดิออกกลางกลาง โอ้ย โอ้ยโอ้ย ติดไหมติดไหม โอ้ โอ้ โอ้ยดูนะครับ ตามมานานครับ สายสวยด้วยโอ้โหเกี่ยว หมิ่นมากครับ หมิ่นมากครับ โอ้ยหมิ่นมากครับหมิ่นมากหมิ่นมาก โอ้ยหมิ่นมากครับเบรกหวานๆนะ ขอหวานๆเลย โอ้ขอหวานๆเลย โอ้ย โอเคครับหวานๆเลยครับ มัน โอ้ยตัวเดียวฮะ จวนละจวนละคนเดียวฮะ ดูฮะดูไซส์โอ้โห ตามมานานครับปลาพิโรคครับ โอ้โห ปลาเขียวครับ โอ้โห เต็มเต็มปากครับ โอ้ย ยอดครับ ตัวนี้ จามมานานครับอันนี้ตีจิบมานานแล้วครับเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ตัวนะครับแต่นี่ปลา มันลอยอยู่ฮะอันนี้ดูดเลยครับที่เผลอเปล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ บอกเลยว่าเต็มเต็มปากครับ ดูดจวบเลยฮะ ตัวนี้น่าจะมีสามสี่ฮะ ตัวกำลังเขียวเลยฮะ ผิวน้ำไม่จับนะฮะตัวนี้ ตัวยังไงก็ไม่กัดผิวน้ำ ผิวน้ำไม่ยอมกัดโอ้โหอ้วนครับตัวนี้ อ้วนเลย โอ้โหตัวนี้อ้วนมาก ดูฮะ สุดยอดมากเลย เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อนครับนะครับโอ้โหสุดยอดครับ สายจิบครับ ขึ้นดีนะฮะแต่มัน มันจะเคี่ยวหน่อยมันไม่ดุฮะปลาบ่อนี้จะไม่ค่อยดุ หนึ่งคือเขาโดนเยอะละ โดนมาเยอะเขาก็ระแวงทั้งสายสด สายอะไรเต็มไปหมด เลื้อยสวยครับแต่เขาไม่มีอาการ ผิวน้ำก็แค่เป็นคลื่นนะฮะไม่ยอมกบ อือหือนี่ฮะ เห็นไหมครับเขาอยู่ข้างเรือผมเนี่ย ผมนิ่ง นิ่งจนเขามาขึ้นข้างๆตอนนี้ผมปล่อยเรือลอยปกติ ไซส์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ จะมีสักตัวหนึ่งไม่ดูด เลื้อยครับโอ้ย มันกินโอ้โหเนี่ย ตั้งนานดูสิขึ้นเต็มเลยฮะ ไปเลือกตีตัวไก่ บอกแล้วจังหวะจริงๆครับ ผมบอก โดนโดนครับโดนอุ้ยตามมาดูดครับโอ้ย โอ้ยโอ้ย โดนครับกลางน้ำเลยครับ ตามมาดูดครับ เอาแล้วครับโอ้โหกระชากนะดูฮะ จะหลุดไหม โอ้ยตัวเดียวเองด้วยครับ ตัวเดียวด้วยฮะ เล่นเบาๆฮะ คนเดียวนะฮะ เอาละครับโอ้ยไม่ยอมครับไม่ยอมครับ เขาไม่ยอมครับ เด่นเขาจะหมดก่อนฮะ เอาละ โอ้ยกำลังเขียวเลยครับ กำลังเขียวเลย นะฮะ ช็อกโกแลตฟูโรครับ ฟูโรคาร์บอนนะครับของน้าแพทนะครับ เขายังไม่ยอมฮะ โอเค เห็นไหมฮะเขาจะยอมแล้วครับ เขายอมผมไหมเขายอมผมแล้วครับโอ้โห ไม่ฟุกนะครับดูครับเหยื่อที่กินเห็นไหมครับ ยอดครับ สองตัวนะครับ วันนี้ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วครับเดี๋ยวเขาจะหมดเวลาแล้วครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคครับได้มาสอง ถือว่ามันมันเลยฮะ กับผลประกอบการวันนี้นะฮะดูฮะ สองตัวครับ ก็ จะมืดแล้วครับเดี๋ยววันนี้ก็คงจะต้อง ลาเพื่อนๆนักตกปลาก่อนเดี๋ยวจะมีคลิปชุดนี้ให้ดูก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจครับน้าแสนปลาจิบครับเดี๋ยวก็จะมีผลงานเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ